สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานข้ามคลองแจงร้อน ถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก รั้วสังกะสีด้านหน้านะครับ ก็คือพื้นที่ก่อสร้างอาคารจอดแล้วจร คลิปนี้ ผมมาชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูความคืบหน้า สถานีราษฎร์บูรณะ ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ซึ่งตำแหน่งของสถานีจะอยู่ถัดจากทางด่วนเฉลิมนคร และจุดตัดกับคลองแจงร้อน โดยมีอาคารจอดแล้วจรริมถนนสุขสวัสดิ์สองอาคาร ซึ่งตั้งอยู่ในฝั่งขาออกหนึ่งอาคาร และในด้านฝั่งขาเข้าหนึ่งอาคาร รองรับรถยนต์ได้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ คัน ก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ซึ่งเป็นผู้รับจ้างก่อสร้างในสัญญาที่ห้า ก็คือช่วงบริเวณแถวตลาดดาวคะนอง จนมาถึงครุในพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ล่าสุดก็อยู่ระหว่างดำเนินงานติดตั้งคานพื้นชั้นจำหน่ายตั๋ว และงานขุดหลุมก่อสร้างอาคารจอดแล้วจรสถานีราษฎร์บูรณะ รูปแบบสถานีก็จะเป็นแบบยกระดับ มีทางขึ้นลงสองจุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่ง อยู่ในฝั่งขาออกบริเวณพื้นที่ว่างของโรงงานอุตสาหกรรม ติดกับคลองแจงร้อน ก็จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน และลิฟต์โดยสาร เชื่อมอาคารจอดรถ ถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก ทางขึ้นลงที่สอง อยู่บริเวณพื้นที่ว่างใกล้กับคลองแจงร้อน ก็จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อนและลิฟต์โดยสาร เชื่อมอาคารจอดรถ ริมถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาเข้า รถที่วิ่งผ่านไปนะครับ ก็จะผ่านซอยวัดสนนะ ไปทางแยกพระประแดง ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ที่กั้นพื้นที่ก็คือพื้นที่ก่อสร้างอาคารจอดแล้วจร รวมถึงเป็นจุดขึ้นลงด้วยนะครับสถานีราษฎร์บูรณะก็จะมีทางขึ้นลงทั้งหมดสองจุดเท่านั้นนะครับ อยู่ในด้านฝั่งขาเข้าหนึ่งจุด แล้วก็ฝั่งขาออกหนึ่งจุดนะครับ โดยทางเข้าออกก็จะเชื่อมกับอาคารจอดแล้วจรด้วย นำรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดได้นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาบนสะพานลอยนะครับ ข้ามถนนสุขสวัสดิ์ ในส่วนพื้นที่ ก่อสร้างอาคารจอดแล้วจรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขุดหลุมนะ แล้วก็หล่อเสานะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก มีแนวเส้นทางเริ่มจากจุดเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ในช่วงบางใหญ่บางซื่อ ที่บริเวณสถานีเตาปูน โดยเปลี่ยนมาเป็นเส้นทางใต้ดิน แล้วตรงเข้าถนนทหาร เลี้ยวเข้าถนนสามเสน เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระสุเมรุ ผ่านถนนมหาชัย ถนนจักรเพชร ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสะพานพระปกเกล้า จากนั้นเข้าสู่ถนนประชาธิปก ลอดใต้วงเวียนใหญ่ เข้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ลอดแยกมหาสวรรค์ จากนั้นเปลี่ยนเป็นทางยกระดับ เข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์ และสิ้นสุดเส้นทางบริเวณครุใน อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบ สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ เจ็ด สถานี สำหรับภาพรวมความก้าวหน้างานก่อสร้าง ณ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความก้าวหน้างานโยธาทำได้ หกสิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ มีแผนกำหนดเปิดให้บริการ ในช่วงเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนนี้ผมมายืนถ่ายนะครับ ในด้านฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ ก็คือข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง รถก็จะวิ่งไปทางแถวๆบางปะกอกนะครับ ไปบางปะกอกบางปะแก้ว ดาวคะนอง ในชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ ตอนนี้ก็วางพื้น ในชั้นจำหน่ายตั๋วอยู่นะครับ เป็นคานพื้น ก็มีบางช่วงนะครับ ก็ยังไม่ได้วางคานพื้นนะครับ เนื่องจากตรงนี้ผมเห็นเขามีการหล่อเสาเพิ่มเติมนะ ก็จะตรงกับ ทางขึ้นลงสถานีนะครับ ด้านขวาตรงนี้ ก็เป็นทางขึ้นลงแล้วก็อาคารจอดแล้วจรนะครับในฝั่งด้านขาเข้า ตอนนี้เขากำลังเร่งก่อสร้างอยู่มีเสาอยู่ต้นหนึ่งนะครับกำลังหล่ออยู่ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานข้ามคลองแจงร้อนนะครับในด้านฝั่งขาเข้า อาคารจอดแล้วจรนะครับแล้วก็จุดขึ้นลงนะก็อยู่ด้านข้างนะครับ ของคลองแจงร้อนนะ ก็อยู่ระหว่างการขุดหลุมนะครับแล้วก็หล่อเสา ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกเพื่อก่อสร้างอาคารจอดแล้วจรสถานีราษฎร์บูรณะ คลิปนี้ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สถานีราษฎร์บูรณะขุดหลุมหล่อเสาอาคารจอดแล้วจรแล้วก็วางคานพื้นชั้นจำหน่ายตั๋ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ